โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกมFigure Fantasy นะครับเนาะก็ถ้าเป็นเซิร์ฟ ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟจีน ญี่ปุ่นไต้หวันนะครับ เขาจะเรียกว่า Figure Story นะครับเนาะแต่ว่าพอมาเป็นเซิร์ฟ global เขาจะใช้ชื่อว่า Figure Fantasy นะครับเนาะก็เกมนี้นะครับจะ เปิดเป็นทางการในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับเนาะเป็น global แต่ว่า มันไม่มีภาษาไทยนะครับแต่อย่าด้อยค่าครับไม่มีภาษาไทยนะสำหรับผมถือว่าเป็นเกม Idle RPG ที่ดีที่สุดในโลก ที่ผมเคยเห็นมาผมการันตีเลยว่าเป็นเกม Idle RPG ที่ดีที่สุดในโลก แล้วคราวนี้เกม Idle RPG คืออะไร เกม Idle RPG ก็คือเกมที่เราเล่นไปตามด่านนะครับ เราต่อสู้ไปตามด่านใช่ไหมพอเราแพ้เราไปต่อไม่ได้พอเราหยุดปุ๊บ แล้วเกมเขาจะเก็บทรัพยากรให้เราเองนะครับ มันจะมีกล่องตรงกลางนะ เก็บทรัพยากรให้เราผ่านไป 5-6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง ให้เรามาเก็บทรัพยากร เพื่อเอาทรัพยากรไปอัพตัวละครเราให้เก่งขึ้นประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือเกม Idle RPG เนาะ ก็คือเกมที่ไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่นตลอดเวลาครับ แค่ผ่านด่านไปไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ปุ๊บทรัพยากรเราก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ เมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหม เราก็จะได้ทรัพยากรที่มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เอาง่ายๆเลย ใครเคยเล่น AFK Arena AFK Arena เนาะ เป็นเกมสไตล์นั้นเลยนะครับ เป็นเกมแบบว่าเก็บทรัพยากรแล้วก็อัพตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูเดี๋ยวผมขอขอบคุณเพจเล่นเกมไรดีนะครับ ก็เป็นเพจที่ มีข่าวสารมาบอกเกี่ยวกับเกมต่างๆนานานะครับ ผมก็ ใช้เพจนี้ในการดูนะครับ ว่าเกมไหนเปิดใหม่มั่งนะครับเนาะก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวของ ภาพหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะเดี๋ยวผมขอย่อให้ก่อนแป๊บนึง ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้เห็นภาพไหมเห็นภาพไหมครับคือมันแบบ คือมันคือ figure จริงๆอ่ะคำว่า figure คือในเกมมันตัวละครเป็น figure เลยครับ มันเป็นตัวละคร3มิติที่เป็น figure เลยเนี่ย คือมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะในเกมมันแบบ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สอนสมัครในส่วนตัวของ วิธีดาวน์โหลดของต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงเนาะ แต่คือให้ดูก่อนแล้วกันว่า เฮ้ยเกมมันแบบ คือแม่งเหมือนเอา figure มาตีกันนะคือเคยเห็น figure ไหมครับ แบบนั้นเลย แล้วเอามาต่อสู้กัน ดูดิ อย่างนี้เลยนะ คือภาพมันเป็นอย่างนี้เลยนะในเกม คือแบบอย่างกับ figure แบบโผล่ออกมาจริงๆอ่ะ คือมันเป็น3มิติจริงๆนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม คือมันเป็น figure เอามาวางตึกตักตึกตักแล้วเขาก็วิ่งไปตีกันเว้ย คือแบบเชี่ยแม่ง ทำดีมากผมไม่รู้ว่ามันเป็นเกมจีนหรือเปล่าแต่เซิร์ฟที่เปิดหลังเซิร์ฟเวอร์อื่นที่สุดก็คือในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟจีนหรือญี่ปุ่นที่เป็นคนทำนะน่าจะเป็นจีนหรือเปล่าแล้วไปเปิดที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ค่อยมาเปิดที่ไต้หวันอันนี้ผมไม่ทราบจริงแต่ส่วนตัวของไต้หวันนะเพิ่งเปิดล่าสุดนะครับเมื่อ3เดือนก่อนประมาณนี้เนาะ แล้วก็เพิ่งมาเปิดเซิร์ฟ global นี่แหละครับแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยนะ ผมคิดว่าไม่เกิน 2-3 เดือนนะภาษาไทยเข้าแน่นอนครับคือเล่นได้นะครับเกมแบบดีเดี๋ยวผมแปล skill ตัวละครให้นะครับว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวเอามาแชร์กันนะครับประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูประมาณนี้ดูดิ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 คือแบบโอ้โหไอเนี่ยครับเห็นกองตรงนี้ไหมนี่แหละคือทรัพยากรที่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะสามารถกดเก็บได้นะครับเนาะแล้วก็มาอัพตัวละครดูดิคือแบบเชี่ย ดูดิดูดิคือแบบ ภาพมันสุดยอดจริงๆคือแบบ โอ้โหผมบอกเลยว่า ผมให้ว่าเป็นเกม Idle RPG ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเพราะว่าเกม Idle RPG ปกติอะถ้าคุณเคยเล่นนะมันจะเป็นแค่จัดตัวละคร2ฝั่งแล้วก็วาง5ตัวหรือ6ตัวใช่ไหมแล้วมันจะเป็นแนวตั้งเป็นโทรศัพท์อะครับเป็นโทรศัพท์แล้วก็เป็นแนวตั้งใช่ไหมของ2ฝ่ายถ้าใครเคยเล่นเนาะถ้าเป็น AFK Arena ก็จะแบบเป็นตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วก็ปล่อยตีกันตุ้ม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 แค่นั้นก็จบ แต่อันนี้คือแบบ คือมันอลังการมากคือมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงมันเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งนะน่าจะเป็นแนวนอนนะครับสเกลขนาดนี้เป็นแนวนอนแล้วมีเนื้อเรื่องแล้วคือมีเนื้อเรื่องต่างๆนานาไม่เท่าไหร่นะยังมีในส่วนของแบบว่าเราเอา figure ไปเต้นได้เว้ยเต้นได้ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่เต้นแค่ในเกมนะสามารถให้ figure มาเต้นนอกเกมได้ก็เหมือนอารมณ์ประมาณเราใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปครับถ่ายรูปแบบความเป็นจริงใช่ไหมแล้วตัว figure อยู่ในโทรศัพท์เราก็จะเต้น ในตรงที่เราถ่ายไว้ประมาณนี้คือแบบ สุดยอดจริงระบบเกมเขานะแต่พูดมาถึงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพูดข้อเสียของเกมประเภท Idle RPG ให้ฟังเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าใครติดตามช anel ผมเนาะก็จะเล่นถังซานใช่ไหมครับจอมยุทธถังซานใช่ไหม คุณคิดว่าเกมจอมยุทธถังซานน่ะมันเทพทูแล้วใช่ไหม จอมยุทธถังซานคือเทพทูคือชนะทุกอย่างใช่ไหมแต่อันนั้นเขาแค่เติมเงินซื้อของซื้อตัวละครเท่านั้นใช่ไหมครับแต่เกมประเภท Idle RPG แทบจะทุกเกมนะครับผมการันตีได้เลยว่าแทบจะทุกเกมทั้ง AFK Arena หรือว่าเกมใหม่ที่เป็นที่ผมเล่นนะครับเป็นไอตัว ฮีโร่อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับมันจะเป็นประมาณว่ายิ่งเราเติมเงินเข้าไปในเกมมากเท่าไหร่มันจะมี VIP ครับมันจะมีขีด VIP 1 VIP 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะเหมือนเกมจีนนะครับแต่ VIP ของเกมจีนจะแจกของใช่ไหมแต่เกมประเภท Idle RPG ไม่ได้แค่แจกของครับไม่ได้แจกของอย่างเดียวแต่เมื่อคุณเป็น VIP 1 ทรัพยากรตรงกลางตรงนี้เห็นไหม ก็จะเพิ่มขึ้น 5% สมมติ VIP 2 คุณจะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น 10% VIP 3 คุณจะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น 15% VIP 4 คุณจะได้ทรัพยากรทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20% เมื่อเวลาผ่านไปพูดง่ายๆคือยิ่งคุณเติมเงินมากกว่าคนอื่นเยอะเท่าไหร่ ทรัพยากรที่คุณได้มาตรงนี้มันก็จะคูณมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเป็นถังซานคือเราแค่เติม VIP ใช่ไหมเติมบัตรการ์ดรายเดือนนะครับที่599 ใช่ไหมถ้าเป็นคนเคยเติมแล้วแต่ถ้าคนยังไม่เคยเติมมันจะราคาอยู่ที่499 เนาะ บัตรตัวนั้นมันยังสามารถซื้อได้ทุกคนนะครับแต่ไอตัวของการเติมเนี้ยถ้าคนที่เติมไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเขา VIP 15 นะ คุณไม่มีทางชนะได้เลย เรียกได้ว่าไม่มีทางชนะอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นเกม Idle ที่แบบคนเติมคือผู้ชนะจริงๆเลยมันไม่เหมือนถังซานถังซานสำหรับผมผมยังสามารถเก็บทรัพยากรได้ใช่ไหมเพื่อที่อย่างน้อยเฮ้ยเราดวงดีได้ของดีเราก็ชนะได้แต่อันนี้คือทรัพยากรตรงกลางอ่ะมันเป็นของคนที่เติมเยอะทั้งหมดอ่ะแล้วคิดสภาพอ่ะเขาเหนือกว่าคุณ 50% แล้วเขาผ่านไปด่านไกลกว่าทรัพยากรเขาก็เยอะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ได้ตัวส่วนของตัวคูณ ในส่วนของทรัพยากรไปอีก แล้วถ้าเป็นบางเกมนะไม่ได้คูณแค่ทรัพยากรตรงกลางนะครับ มันจะมีปลดล็อกในส่วนสมมติลง dungeon ได้2ครั้งต่อวัน ถ้าเป็น VIP 2 เพิ่มการลง dungeon อีก1ครั้งต่อวันเป็น3ครั้งอย่างเงี้ยเกม Idle RPG จะมีอย่างนี้ครับนะถ้าไม่เชื่อนะลองไปโหลด ในส่วนตัวของ AFK Arena มาดูได้แล้วไปดู VIP จะเขียนอย่างนี้เลยครับบวกทรัพยากรเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าใครจะเล่น ต้องทำใจหน่อยครับแต่ว่าเกมประเภทนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะแจกโคตรเยอะเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟญี่ปุ่นคือแจกโคตรเยอะแม้แต่ AFK Arena ที่เปิดเป็นเซิร์ฟ global ที่มีภาษาไทยครับคือมันแจกเยอะมากคือเชื่อไหมอยู่ๆแบบเงาๆอ่ะอยู่ๆมันแจกมา 20,000 เพชรอ่ะแบบให้มึงไปกดเล่นแบบมึงนั่งงงเฮ้ยอะไรวะผมเล่น AFK Arena นะอยู่ๆมันก็แจก 20,000 เพชรมาทำไมก็ไม่รู้ในเนื่องในเทศอาการอะไรแบบ นั่งอยู่ก็แบบอ่ะจดหมายเข้าเพชร 20,000 เพชรเข้าคือแบบนั่งงงเกมแบบนี้เขาแจกเยอะครับเขาเอาผู้เล่นนะเกมนี้คือเขาจะไม่แบบว่าเอ้ยสายเติมชนะอย่างเดียวเขาจะเก็บผู้เล่นหลายๆคนเอาผู้เล่นทั้งหมด เอามาครับไม่ว่าใครก็เล่นได้แต่แค่คุณจะไม่ชนะสายเติมแค่นั้นเองเพราะว่าสายเติมทรัพยากรเขาเยอะกว่าถูกไหม บางคนอาจจะเถียงว่าเอ้ยเขาจะเติมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไปลองดู AFK Arena หรือไม่ก็เกมฮีโร่อะไรที่ผมเพิ่งเล่นนะเชื่อไหมวันเดียว AFK Arena นะวันเดียว ดาวเพชรครับ ดาวเพชร ดาวเทาอ่ะมันจะมีอย่างนี้เนาะก็คือ AFK Arena ถ้าเป็นตัว rare จะเป็นสีม่วงก่อนใช่ไหมสีม่วงเก็บครบ ผสมครบ 3 ครั้งมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีส้มก็คือเป็นสีตำนาน ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเริ่มที่สีม่วงนะครับ สีส้มใช่ไหมจากสีส้มเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นสีแดงมั้ง สีแดง จากสีแดงเนี่ย จะค่อยเป็นสีเทาอ่ะ สีเพชรอ่ะ ประมาณนี้นะครับ สีแบบเทาๆ แต่ว่ารูปมันเป็นเพชรอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีประมาณนี้ แล้วเหนือกว่าสีเพชรนะ ก็คือเอาตัวหลายๆตัวมา up level เพื่อให้คุณเลเวลสูงขึ้นนะคือแม่งแบบ คือเปิดมาวันแรกมันเลเวล250อะครับ คุณอย่าประเมินค่าคนจีนคนเกาหลีนะ คือแล้วมันเปิดมาเป็นเซิร์ฟ global อ่ะ เชื่อไหมว่าคนจีนคนเกาหลีเข้ามาเล่นแบบโคตรเยอะ คอยดูนะ คุณจะเห็นชื่อจีนชื่อเกาหลี มันไม่ใช่คอมครับ ไอ้พวกเกาหลีกับจีนมันชอบเล่นเกมแบบเนี้ย คือมาปุ๊บแม่งเติมประมาณ100,000ทำหน้างงแบบ ผมนึกว่าผมแบบเติมเยอะแล้วนะตอนนั้นแบบ1,000อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยมันไม่มีคนเติมว่ะเออเราเติม1,000แล้วกันอยู่ๆแม่งตูมชื่อจีนมา เชี่ยแล้วแม่งดาวเพชรมากูแบบทำหน้าแบบฮะ what the fuck เวล250วันแรกคือผมแบบ อะไรวะเนี่ยคือแบบ คือเกมแบบนี้นะ ถ้าคุณจะเล่นเอาชนะ อย่าหวังครับ ไปเล่นถังซานยังดีกว่า สายฟรีถังซานยังบ่นเลยใช่ไหมว่าไม่สามารถชนะสายเติมได้ คุณมาเล่นเกมนี้นะ อย่าหวังครับ สายเติมชนะทุกอย่าง แต่เกมนี้จะเล่นแล้วมีความสุขมากๆ เพราะว่าเกมเขาแจกเยอะมากๆ แจกเยอะขนาดที่คุณสามารถทำดาวเพชรได้เหมือนกันนะแต่แค่คุณจะไม่ชนะมันเพราะมันไปก่อนใช่ไหมแบบมันแจกมาเยอะจริงๆ แบบอยู่ๆก็แจกมาอยู่ๆก็แจกอยู่ๆก็แจก อยู่ๆก็แจกอยู่ๆก็แจกโค้ดคุณคิดดูนะ AFK Arena เคยแจกโค้ดที่ เอามาให้ scroll เปิดตัวละครนะ50ใบอะ โค้ดเดียวอะโค้ดเดียวตัวละคร โค้ดเดียวแจกใบ scroll เปิดตัวละคร50ใบผมแบบ โอ้โหแม่งสุดยอดจริงคือแบบสุดจัดเกมแบบนี้นะแล้วผมการันตีได้ว่าเกมนี้อ่ะ มันแจกเยอะเพราะว่า เซิร์ฟไต้หวันก็แจกเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอามาเซิร์ฟไทยก็ลุ้นๆแล้วกันนะครับว่า มันจะแจกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเขาเอามาเซิร์ฟ global อ่ะแล้วไม่มีภาษาไทยนะแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้ตีตลาดเซิร์ฟไทยก็ประเทศไทยก็ได้แล้วเขาอาจจะมาเอาใจฝรั่งแต่ในอนาคตถ้าเราเล่นเยอะๆนะครับเขาอาจจะมีแปลไทยให้นะเหมือนหลายๆเกมใช่ไหมที่มาตอนแรกอาจจะมีภาษาไทยแต่ว่าในส่วนของพอผ่านไประยะเวลาหนึ่งประมาณเดือน2เดือนเขาก็เอาภาษาไทยอัพเข้ามาเนาะ นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเกมนี้น่าเล่นเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยมีเวลาในชีวิตมากเท่าไหร่นะครับเนาะก็เลยแบบว่า ได้แต่ทำคลิปเนาะอาจจะยังไม่ได้ stream นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหาเวลาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวย้ายบ้านนู่นนี่นั่นก่อนเดี๋ยวค่อย ค่อยแบบว่ามา stream แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำได้แต่คลิปเนาะแล้วก็ผมลองเล่น Seven Knights แล้วแล้วก็บัวไคอ่ะ คือเกมมันต้องนั่งกดเล่นนะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะกับผมจริงนะ ผมแค่แบบอยากคลิกเอาตัวละครวางวางแล้วก็ให้มันตีเองอ่ะ เออผมเลยเหมาะกับเกมแบบประเภทเนี้ย ประเภทถังซาน ประเภท ตัวของ Figure Fantasy อย่างเงี้ย หรือว่า Figure Story ในเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ เขาจะเขียนว่า Figure Story เนาะ แต่ว่ามาเซิร์ฟไทยเขาเขียนเป็น Figure Fantasy นะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมา preview แล้วกัน เดี๋ยวผมสอนดาวน์โหลดแล้วก็จะรีวิวเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ